Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อยอดชายนายตุ๊กตุ๊ก สวัสดีครับ ผมชื่อนาย ดุก หนุ่มตุ๊กตุ๊กผู้อาภัพ เข้ามาทำงานในกรุงเทพก็หลายปีแล้วยังไม่ได้ดี หนำซ้ำหัวใจก็ถูกขยี้แหลกเหลว จริงดังที่เขาพูดกันคือรักแท้ แพ้เงินตราเสียน้ำตาไปไม่รู้เท่าไหร่ ทำดีแล้วไม่ได้ดีจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ตายซะเลยดีกว่า ลาก่อนคนบนโลก ชาติหน้ามีจริงขอให้ได้เกิดเป็นไส้เดือน ที่มีคู่อยู่ในตัวเอง จะได้ไม่ต้องอกหักเหมือนชาตินี้ ด้วยความสมัครใจยิ่ง ลงชื่อนาย ดุกเมื่ออ่านจดหมายลาตายเสร็จ นายดุกช้ำมากที่หัวใจถูกขยี้จนแหลกเหลว แต่เขาดันรักตัวกลัวตายขึ้นมาซะงั้น ก็เลยถอดใจขอสู้บนโลกใบนี้ต่อ ขณะที่กำลังจะเดินให้พ้นยอดตึก แต่แหวนเจ้ากรรมดันหลุดมือ ทำให้นายดุกตกใจ ไขว่คว้าแหวน พอมือคว้าได้ปุ๊บ ขาก็หลุดจากยอดตึกปั๊บ ดุกตกลงมาจากตึก จดหมายถูกปล่อยลงมาพร้อมแหวนทองวงเล็กๆที่สลักคำว่าวันศุกร์ไว้ จากยอดตึกพร้อมๆกับร่างของเขา ขณะเดียวกับที่ ยอดชาย ทายาทเจ้าสัวพันล้านเกิดอาการโรคหัวใจกำเริบกำลังตะเกียกตะกายออกจากรถคันหรู ความบังเอิญทำให้ร่างของนายดุกกระแทกเข้ากับยอดชายจนวิญญาณกระเด็นเข้าไปอยู่ในร่างของยอดชายที่ถึงคาดเพิ่งขาดใจตายไปด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ต่อหน้าต่อตาวิญญาณยอดชายที่ยืนมองตะลึงอยู่ เอ้ยยอยอ นั่นมันร่างของผม จากหนุ่มตุ๊กตุ๊ก นายดูกิโลแกรมลายเป็นคุณชายพันล้าน ชีวิตเปลี่ยนดียิ่งกว่าเกิดใหม่เป็นไส้เดือนซะอีก แต่วิญญาณของยอดชายก็ยังยืนยันจะทวงร่างของตัวเองคืน นายดุกได้แต่ไล่ให้ยอดชายไปเกิดใหม่แต่ยอดชายจะยอมไปก็ต่อเมื่อต้องทำงานให้หนึ่งอย่าง นั่นก็คือ กลับไปดูแลกิจการพันล้านของครอบครัว นายดุกแม้ไม่อยากจะตกลง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะออกจากร่างก็ไม่ได้ จึงยอมรับปากผียอดชายไปงั้นงานวิญญาณยอดชายจึงยอมสลายตัวไป ชั่วคราว ดุกจึงต้องกลับมาคฤหาสน์พันล้านอย่างงอไม้ยามก และใช้ชีวิตราวกับคุณชายสุดไฮโซอย่างงงงวย ตามแบบฉบับสามล้อขนยาก จนทำให้สมาชิกในคฤหาสน์ต่างพากันแปลกใจ โดยเฉพาะต่อยศผู้เป็นพ่อถึงกับต้องนั่งเกาคางเหวอไม้ยมนกว่าทำไมทายาทหนุ่มที่ตนมอบธุรกิจทั้งหมดของตระกูลให้บริหารไฉนถึงได้เพี้ยนไปจนสุดจะกู่แบบนี้ วีรจักรหลานจอมขี้โกงของต่อยศพยายามใช้โอกาสนี้เข้ามาแทรกแซงทำทีเป็นอาสากู้หน้ากู้ตาดูแลธุรกิจแทนทั้งหมดเพื่อหาทางรุกบริษัทต่อไปซึ่งก็ได้รับการยินยอมจากต่อยศให้ดูแลธุรกิจบางส่วน เพราะหัวเสียกับลูกชายที่อยู่ดีอยู่ดีก็กลายเป็นคนเหลวไหลไม่เอาถ่าน ความเพียรของยอดชายทำให้เหล่าวงศาคณาญาติและเหล่ากรรมการบริษัทไม่ไว้ใจที่จะฝากอนาคตไว้ที่ยอดชาย ไม่ว่าจะเป็นแฝดจอมแสบอย่าง ตีน้อย ตีเล็ก น้องชายของต่อยศ ผู้มีศักดิ์เป็นน้าของยอดชาย ต่อสี แม่ของวีรจักร และเป็นน้องสาวของต่อยศ ผู้มีความทะเยอทะยาน และทำได้ทุกอย่างเพื่อความร่ำรวย แพรวพิลาศ แฟนสาวสุดไฮโซของยอดชาย ลงความเห็นว่าอดชายเพียรสมองกลับจริงๆต่อยศจึงต้องส่ง สมชาติ ทนายประจำตระกูลตามประกบ เพื่อไม่ให้ยอดชายไปทำอะไรขายขี้หน้าชาวบ้านมากเกินไปกว่านี้ และหาสาเหตุว่าทำไมเศรษฐีไฮโซอย่างยอดชายถึงเพียรได้ใจขนาดนี้ การที่นายดุกรำอยู่ในร่างของยอดชายทำให้เขามีทุกสิ่ง ขาดเพียงหนึ่งเดียวคือ วันศุกร์หญิงสาวที่เขาหลงรักมานาน นายดุกแวะเวียนไปถิ่นเก่าเพื่อเข้าใกล้วันศุกร์แต่ก็ถูกด่าตะเพิดมาเพราะวันศุกร์เกลียดผู้ชายที่อวดร่ำอวดรวยเป็นที่สุด นายดุกได้แต่งงว่าตอนเป็นคนขับตุกตุกจนจนเธอไม่แล แต่พอล้อร่ำรวยล้นมาหาเธอก็ไม่ให้เข้าใกล้ เดาใจยากเหลือเกิน นอกจากนั้นยังมีศัตรูหัวใจอีกหนึ่งนายคือ สมมาตร ลูกชายเจ้าของโรงน้ำแข็งที่มาตามจีบวันศุกร์ โดยมี เจสระเอบียบ เจ้าของตลาด ผู้รักการพนันยิ่งชีพจนสร้างหนี้เต็มไปหมด แม่ของวันศุกร์เองคอย cheer up ให้ได้กัน ในขณะที่เจสระเอบียบกลับทุ่มเทเชียร์ให้ยอดชายได้รักกับ วันใส ลูกสาวคนโตสุดที่รัก อยากให้วันใสได้สามีเป็นอัคมหาเศรษฐี เหตุก็จากเจสระเอบียบลำเอียงรักวันใสแต่ชังวันศุกร์โทษว่าวันศุกร์เกิดมาแล้วทำให้ชีวิตตัวเองตกต่ำ แม้ว่าตอนนี้ดุกจะมีรับมหาศาล ผู้คนรายล้อมมากมายแต่เขารู้สึกเหมือนตัวคนเดียว ก็เลยแวะเวียนไปหา ลูกหนู เด็กกำพร้าที่เขารับอุปการะ และให้เป็นน้องสาวแท้ๆอยู่บ่อยๆ ซึ่งตอนนี้ลูกหนูเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะแรก ดุกในร่างยอดชายก็เลยทุ่มรักษาเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยความจริงได้เลยว่าเขาเป็นพี่ของเธอ ทางด้านต่อยศคิดว่าลูกชายเพี้ยนไปแล้วจึงตามตัวลูกสาวคนเล็ก คุณต่อหญิง ที่ไปร่ำเรียนเมืองนอก เมืองนาให้กลับมาดูแลพี่ชาย เพราะเห็นว่าจบด้านจิตบำบัดโดยตรง แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ได้ผลที่จริงแล้วคุณต่อหญิงไม่ค่อยได้เข้าเรียนจนถูกรีไทยออกตั้งแต่ปีสองโดยที่ทางบ้านไม่รู้ แถมต่อหญิงเองนั่นแหละที่มีอาการทางจิตกลับมาด้วย เป็นคนเก็บความรู้สึกตัวเองไม่ได้ คิดอย่างไรแสดงออกอย่างนั้นจนสร้างเรื่องปวดหัววุ่นวายหลายครั้งหลายหน จน หมอทิน หมอประจำตระกูลต้องมาคอยดูแลรักษาให้หายขาด นายดุกเริ่มอึดอัดกับชีวิตเศรษฐีพันล้าน เลยแอบมาขับรถตุ๊กตุ๊กรับจ้างกับเหล่าแก๊งตุ๊กตุ๊ก จนในที่สุด ไหล เพื่อนรักที่แสนจะรู้ใจของดุก เรียกว่ามองหน้าทะลุถึงตับไต ก็ล่วงรู้ว่าดุกรำอยู่ในร่างของยอดชาย ทั้งสองเลยช่วยกันปกปิดความลับ และยอดชายก็ได้แต่งตั้งให้ไหลเป็นเลขาประจำตัวอีกต่างหาก แม้การมาใช้ชีวิตที่ตลาดในร่างยอดชายในช่วงแรกๆจะทำให้ทุกคนประหลาดใจ และไม่ยอมรับ แต่เมื่อเขาได้เสี่ยงชีวิตช่วยชาวตลาดให้รอดพ้นจากแก๊งทวงหนี้สุดหฤโหดแถมยังใจดีเลี้ยงข้าวทุกคนทุกมิตรภาพของทายาทเศรษฐีชาวตลาดก็เริ่มแน่นแฟ้นขึ้น แต่วันศุกร์ก็ยังต่อต้านไม่ยอมรับเพราะคิดว่าทายาทเศรษฐีคนนี้ไม่จริงใจ และหวังผลประโยชน์จะหลอกใช้ทุกคน เพราะต้องการฮุบที่ดินในตลาดแห่งนี้ นายดุกพยายามจะมาอยู่ใกล้ๆวันศุกร์ เขากลายเป็นคนขับตุ๊กตุ๊กที่หล่อ และดูดีที่สุดในประเทศ กระทั่งมีแก๊งสาวพริตตี้ประจำตลาดเป็นแฟนคลับ นายดุกมีความสุขกับการขับตุ๊กตุ๊กรับจ้างโดยไม่ต้องสนใจเรื่องค่าตอบแทนเลี้ยงปากท้องเหมือนแต่ก่อนอีก เขามีน้ำใจ และช่วยเหลือผู้โดยสารเสมอ รับลบส่งฟรีบ้าง กลายเป็นที่รักของคนย่านตลาด เลยทำให้มีโอกาสพูดคุยกับวันศุกร์อยู่บ่อยๆ จนมีเรื่องกับสมมาตรหลายครั้ง ทางด้านนายวีระจักรก็ให้นักสืบตามประกบ เพราะรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจพฤติกรรมของยอดชาย กลัวว่าจะแอบมารู้เรื่องที่ตัวเองกำลังโกงผลประโยชน์ของบริษัทไปได้มากขึ้นด้วยความร่วมมือจากธีรดา เลขาส่วนตัวของต่อยศเอง เป็นเพราะวีระจักรกับธีรดาแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน และยังช่วยกันวางยาพิษต่อยศอีกด้วย วิญญาณยอดชายมาเข้าฝันขอให้นายดุกช่วยจัดการเรื่องที่วีระจักโกง แต่ลำพังดุกไม่รู้จะช่วยอะไรได้ โชคดีที่ได้หมอทินมาช่วยดูแลต่อยศ และคอยช่วยสืบหาหลักฐานว่าใครเป็นคนวางยาพิษ แต่ถึงจะมีคนเข้ามาช่วยดุกพยุงธุรกิจของตระกูล แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะคนที่เป็นพวกเดียวกับยอดชาย ไม่ว่าจะเป็น ไหล ต่อหญิง ตีเล็ก ตีน้อย สมชาติ ล้วนกะโหลกกะลากันทั้งทีม วันหนึ่งนายดุกช่วยเหลือผู้โดยสารต่างชาติที่ถูกกระชากกระเป๋า ซิ่งตุกตุกตามจับคนร้ายได้อย่างเท่ บังเอิญว่าผู้โดยสารเป็นคนมีชื่อเสียงของฮอลลีวูดจึงกลายเป็นข่าวใหญ่ แต่ประเด็นที่น่าสนใจกว่าความดีของนายดุกคือ ทำไมยอดชายเศรษฐีไฮโซถึงกลายมาเป็นคนขับตุ๊กตุ๊ก เพื่อไม่ต้องตอบคำถามนักข่าว ต่อยศสั่งให้ลูกชายเก็บตัว นายดุกจึงย้ายมาอยู่บ้านเช่าท้ายตลาด ซึ่งเมื่อคนละแวกนั้นรู้ความจริงจากข่าวว่าอดชัยเป็นใครก็ยิ่งเห่อ ขนาดเจสระเอบียบ แม่แท้ๆของวันศุกร์ที่เคยถือหางสมมาตรยังย้ายขั้วมาเชียร์ ระหว่างนี้วีระจักรกลายเป็นผีพนัน และหลงระเริงกับเงินทองอย่างมาก สั่งธีรดาให้เพิ่มปริมาณยาให้ต่อยศมากขึ้นทุก นายดุกเริ่มสนิทสนมกับวันศุกร์ทำให้สมมาตรไม่พอใจ สั่งเด็กแว้นกลุ่มใหญ่ไปก่อกวน แต่เกิดการสื่อสารผิดพลาดอย่างแรง พวกเด็กแว้นดันเข้าใจผิดเล่นงานวันศุกร์แทน จนนายดุกรู้เรื่องเข้าก็รีบเข้าไปช่วยวันศุกร์ให้รอดพ้นอันตรายได้ พวกเด็กแว้นแค้นก็เลยไล่ล่าดุก จนดุกขับรถเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นตะเคียนยืนตายซากหักโค่นลงมาทั้งต้น แทนที่จะตาย นายดูกิโลกรัมลับฟลูกเจอที่ซ่อนสมบัติสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นคือทองคำมูลค่าสองร้อยล้านบาท ทำให้นายดูกรวยไม่ลืมหูลืมตายิ่งทำให้เนื้อหอมไปใหญ่ สมมาตรได้แต่เซ็งที่ทำอะไรศัตรูไม่ได้เลย แถมยังช้ำหนักกว่าเก่าเพราะวันศุกร์ซึ่งในบุญคุณของดุกในร่างยอดชายก็เลยช่วยดูแลปฐมพยาบาลจนดุกหายดี เหตุเกิดจากความใกล้ชิดระหว่างที่วันศุกร์ดูแลเศรษฐีไฮโซ วันศุกร์บอกนายดูกว่าเขาเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่เคยรู้จัก ทั้งบุคลิกท่าทาง และนิสัยใจคอ แต่เสียดายที่คนดีๆอย่างนั้นต้องมาตกตึกตาย นายดุกรู้ทันทีว่าวันศุกร์หมายถึงตนจึงหลอกถามว่าแล้ววันศุกร์รู้สึกกับคนนั้นอย่างไร วันศุกร์บอกรู้ว่าเขามาจีบตนก็ไม่ได้รังเกียจอะไรแต่ที่ไม่ค่อยคุยด้วยเพราะอายมากกว่า นายดุกตัดสินใจบอกวันศุกร์ว่าอดชายที่เธอเห็นที่จริงคือนายดุกเอง วันศุกร์นอกจากไม่เชื่อแล้วยังโกรธอีกด้วย ไล่ให้ไปพ้นพ้นหน้า วีระจักรปลอมเอกสารของต่อยศเพื่อมาไล่ที่ชาวบ้านย่านตลาด พอทุกคนรู้ว่าเป็นธุรกิจของตระกูลยอดชาย ต่างก็พากันโกรธแค้น หาว่าอดชายแซงมาทำเป็นดีด้วยเพื่อหาโอกาสไล่ที่ ไม่มีใครอยากยุ่งกับยอดชายอีกต่อไป แม้รับส่งด้วยตุกตุกฟรีก็ไม่มีใครอยากขึ้นอีกแล้ว วิญญาณยอดชายสงสารนาย ดุกพยายามหาทางช่วย ส่วนต่อยศสุขภาพแย่ลงเป็นเพราะได้รับพิษเข้าไปทุก วิญญาณยอดชายเป็นห่วงพ่อมาก ขอร้องให้นายดุกกิโลกรัมลับไปอยู่บ้านเพื่อดูแลท่าน วันที่นายดุกย้ายออกไปชาวบ้านถึงกับแห่กลองยาวด้วยความยินดี มีเพียงแก๊งสาวพริสตี้เท่านั้นที่อาลัยอาวรณ์ วีระจักรติดการพนันขนาดหนัก เสียไปนับสิบล้าน ทำให้หงุดหงิดง่าย และมักมาลงที่ธีรดาเสมอ แถมยังแอบไปมีสัมพันธ์สวาทกับแพรวพิลาศทำให้ธีรดาทนไม่ไหวตัดสินใจแก้แค้น โดยหอบหลักฐานทั้งหมดมาให้ลูกๆของต่อยศ ทำให้สามารถเอาผิดวีระจักรได้ทุกอย่างคลี่คลายแล้วยกเว้นเรื่องหัวใจ วิญญาณของยอดชายขออาสาเป็นตัวช่วยตอบแทนบุญคุณของดุก ด้วยการเข้าฝันพาวันศุกร์ย้อนเวลากลับไปวันที่นายดุกกิโลกรัมระโดดตึก วันศุกร์เห็นภาพเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นตรงหน้าทุกอย่างตั้งแต่นายดุกเอาแหวนไปให้วันศุกร์ แต่วันศุกร์ปฏิเสธเป็นเหตุให้นายดุกคิดสั้น ขึ้นไปยืนบนยอดตึก แต่ถอดใจจะกลับห้อง คราวซวยมาเยือนเมื่อเผลอทำทางแหวน จดหมาย และตัวเองตกลงมาในขณะที่รถคันหรูของยอดชายขับสายสายเข้ามาจอดอย่างเร็ว ยอดชายทุรนทุรายออกมาล้มลงข้างรถ วิญญาณยอดชายออกจากร่าง เห็นนายดุกร่วงลงมาแล้ววิญญาณกระเด็นเข้าไปอยู่ในร่างยอดชาย ชัดขนาดนี้วันศุกร์ก็ยังไม่เชื่อง่ายๆเช้าวันต่อมาวันศุกร์กลับไปที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อไปหาจดหมายฉบับนั้นปรากฏว่าไม่พบอะไรเลย วัดสเจรี และขณะที่วันศุกร์จะกลับตลาด แหวนทองสองประกายวับแวมเข้าตาวันศุกร์ วันศุกร์หันไปเจอแหวนทองวงน้อยๆที่สลักชื่อวันศุกร์ที่ติดอยู่ซอกตึก วันศุกร์ทั้งรู้สึกผิด และเสียใจที่มีส่วนให้นายดุกคิดสั้น แม้ภายหลังจะเปลี่ยนใจก็ตาม นายดุกกิโลกรัมหลับมาหาวันศุกร์ ทั้งคู่ดีใจที่ได้เจอกันอีก ตอนนี้คนทั้งตลาดรู้ความจริงแล้วว่าเรื่องไล่ที่ไม่เกี่ยวกับยอดชายเลย เรื่องราวก็จะจบอย่างแฮปปี้ นายดูกบออกต่อยศว่าจะแต่งงานกับวันศุกร์ไปใช้ชีวิตเรียบง่ายบนเกาะ เปิดรีสอร์ททำร้านอาหาร และขับรถตุ๊กตุ๊กพาลูกทัวร์เที่ยวทั่วเกาะ โดยใช้เงินที่มีอยู่จากการถูกหวยรางวัลใหญ่สำหรับทรัพย์สมบัติและกิจการต่างๆก็ยกให้คุณต่อหญิงเป็นคนดูแล รวมทั้งตีเล็ก ตีน้อย โดยมีหมอทิน ที่ตัดสินใจจะช่วยดูแลทั้งสุขภาพจิต และหัวใจคุณต่อหญิง มาช่วยดูแลด้วย ต่อยศหลังจากรอดตายมาได้ก็หันหน้าเข้าหาทางทำเลิกคาดหวังในตัวลูกชายแล้ว เพราะเชื่อว่าลูกชายน่าจะมีความสุขในสิ่งที่เลือก วิญญาณยอดชายหมดจะห่วงเรื่องพ่อ และธุรกิจจึงลาทุกคนไปเกิด ซึ่งก็ไม่ได้ไปไหนไกล ยอดชายกลับมาเกิดเป็นลูกชายสุดที่รักของ ดุก และวันศุกร์นั่นเอง ติดตามความสนุกสนานของ ละครยอดชายนายตุ๊กตุ๊ก